สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำชื่อหน่อยครับ
ผมอาจารย์แมน วทัญญู มุ่งหมายนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ และก็ อาจารย์พิเศษนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ และ ซี อี โอ บริษัท Star is Born Media Online ครับผม
ครับวันนี้มาในงานอะไรครับ
วันนี้มาถวายพระพรนะครับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ครับผม และใน
อยากให้กล่าวอวยพรพระองค์ท่านนิดหนึ่งครับ
ในวโรกาสวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่าน พระพุทธเจ้า และเหล่าประสงค์นิกรชาวไทย ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายวทัญญูมุ่งหมาย และครอบครัว ควรไม่ควรแล้วจะจะโปรด
อยากให้อาจารย์แมนอัปเดตธุรกิจแล้วก็งานตอนนี้นิดหนึ่งครับ
ในช่วงนี้นะครับผมก็ได้ทำเกี่ยวกับด้านอีเวนต์นะครับ แล้วก็เป็นวิทยากรนะครับ รวมทั้งเป็นพิธีกรในงานต่างๆ แล้วก็ ร้องเพลงนะครับ ไปตามงานต่างๆ และ ในช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีเดือนนี้แหละฮะ มีการสอนนะครับ สองวิชาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จนะครับ วิชา ไทยเพื่อการสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็วิชาสื่อสารการตลาดดิจิทัล รวมทั้ง ได้ทำกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยในนาม รองประธานนะครับ ฝ่ายสื่อสารการตลาดและพัฒนาภาพลักษณ์องค์กรของ ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการส่งเสริมกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ บ้านสมเด็จนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับใน ในปลายปีนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปผมก็จะบินนะครับไปที่ประเทศอังกฤษนะครับ จริงๆแล้วไปตั้งแต่เดือนสิงหานะครับ ก็จะไปเบลเยียมนะครับ ฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็ เยอรมันนะครับ รวมทั้งประเทศต่างๆในยุโรป สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพื่อที่จะไปพบปะคนไทยมากมาย แล้วก็ทำบุญที่วัดไทยด้วย รวมทั้ง ได้ไปพบปะกับกลุ่มสตรีนะครับ ในนามประเทศต่างๆ และวันที่สองนะครับ จะบินไปที่อังกฤษนะครับ แต่ว่าก็จะเริ่มงานวันที่ห้าถึงวันที่หกนะครับ ที่ ประเทศอังกฤษนะครับ เป็นพิธีกรนะครับ ในงานประชุมสตรีไทยนะครับ ของยุโรป ก็เชิญพบกันนะครับ รวมทั้งเราก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับ
ครับฝากอินสตาแกรมไว้ติดตามผลงานด้วยครับ
ครับ อินสตาแกรมก็เหมือนเดิมครับ เอ็ม เอ เอ็น Man นะครับ แล้วก็วัฒนยู ดับเบิลยู เอ ที เอ เอ็น วาย ดับเบิล โอ นะครับ เอ็ม ยู เอ็น จี เอ็ม เอ ไอ นะครับ ทั้งหมดนะครับ แมน วทัญญูมุ่งหมายนะครับ ทั้ง Facebook Instagram นะครับ TikTok เหมือนกันหมดเลยครับผม